โอ้โห ตอนนี้ครับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยกำลังวางแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับ สอง ระดับตำนานอย่างเมสซี่แล้วก็เซร์คิโอ รามอสนะครับ ในตอนนี้ครับเปแอสเชวางแผนต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเลโอเนลเมสซี่แล้วก็เซร์คิโอ รามอส โดยสัญญาของทั้งคู่กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ไป ทั้งเมสซี่แล้วก็รามอสครับย้ายมาเล่นในถิ่นปาร์คเดอแปรงเนี่ยเมื่อหน้าร้อนปีที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ผลงานของทั้งคู่ในฤดูกาลแรกเนี่ยไม่ดีอย่างที่ถูกคาดหวังเอาไว้เลย โดยเฉพาะในรายของเซร์คิโอ รามอสนะครับที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนัก รวมไปถึงเมสซี่ครับที่สถิติการพังประตูก็ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่แล้วครับผลงานในฤดูกาลนี้กลับดีขึ้นมาอย่างมากเลยสำหรับทั้งคู่นะครับซึ่งทางรามอสเองเนี่ยกลับมาฟิตสมบูรณ์และลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง และทางเลโอเนลเมสซี่ครับที่ทำผลงานร่วมกับเนย์ม่าร์และก็น้องเอ็มบัปเป้เนี่ยได้ดีขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าปัญหาสำคัญในตอนนี้ก็คือว่าสัญญาที่กำลังจะหมดลงกลางปีนี้ ซึ่งทางหลุยส์กัมโปสครับที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยยืนยันว่าสโมสรกำลังคิดในเรื่องการขยายสัญญาให้กับรามอสกับเมสซี่นะฮะ มาฟังคำพูดของหลุยส์กัมโปสหน่อยที่มีต่อเมสซี่แล้วก็รามอสเรื่องการต่อสัญญาใหม่นะครับเขาบอกว่า ผมมีความสุขกับเมสซี่ เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นซีซั่นที่ยากลำบากสำหรับเขา หลังจากเป็นสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนามานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ที่เมืองแตกต่าง และลีกที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้พวกเราเห็นเลโอเนลเมสซี่ คนที่จะไปยังระดับแบบที่เขาทำได้เนี่ยเขาจะต่อสัญญาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ พวกเราต้องการคว้าแชมป์ให้ได้มากๆ และหวังว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไป ในส่วนความสุขกับรามอสเนี่ยก็ไม่ต่างกัน แต่เขาดูไม่มีความสุขกับซีซั่นที่ผ่านมา ผมรู้จักเซร์คิโอ รามอสเป็นอย่างดี ผมเคยเจอเขาที่เรอัลมาดริด เขากำลังจะมีฤดูกาลที่ดีมากๆ เขาพัฒนาตัวเอง การต่อสัญญาใหม่นะเหรอทำไมจะไม่ต่อล่ะ เดี๋ยวผมจะต่อให้ทั้งคู่เลยทั้งเมสซี่แล้วก็รามอส เดี๋ยวเจอกันในสัญญาฉบับใหม่เดี๋ยวผมจัดให้ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของหลุยส์กัมโปสนะครับที่มีต่อเมสซี่แล้วก็รามอสนะครับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป เพราะว่าตอนนี้สัญญาของพวกเขาใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ อือหือสองตำนานนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวเลเจนด์สองคนนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม